อีกหนึ่งบทความของอาจารย์เดชานฤนาถที่เขียนเกี่ยวกับพายุบาวี ขึ้นจีนแล้วเขื่อนยักษ์จีนจะแตกในสิ่งนี้สร้างความเสียหายอย่างน่ากลัวแม้ว่าตอนนี้จะสลายตัวอ่อนกำลังลงแต่ก็ใช่ว่าจีนจะไม่เผชิญกับพายุฝนอะไรอีกหากแต่ยิ่งดูในภาพดาวเทียมแล้วจีนจะเจอกับพายุหนักตลอดปีอย่างแน่นอนไต้ฝุ่นบาวีพายุลูกที่แปดที่ลอยเฉียดหัวไต้หวันไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจเมื่อพายุตีโค้งออกไปขึ้นฝั่งเกาหลีแทนและเข้าถล่มจีนต่อในทันทีไม้สักคือชื่อพายุลูกที่เก้าจากในช่วงแรกที่ไม่มีท่าทีว่าจะก่อตัวขึ้นได้เร็วขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็ก่อตัวขึ้นมาจนได้และดูเหมือนจะมีกำลังทำลายล้างไม่ด้อยไปกว่าพายุบาวีเลยเหมือนภาพการรวมตัวของพายุในเขตอันดามันด้านประเทศมาเลเซียจะเห็นจากภาพดาวเทียมที่ชี้ให้เห็นมวลพายุก่อตัวหนาขึ้นเรื่อยๆในฝั่งมาเลเซียและอินโดนีเซียต้องลุ้นจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันว่าพายุฝั่งโซนเอเชียล่างพายุไม้สักเตรียมเข้าไต้หวันแต่จะทำนายว่า ไต้หวันจะโดนแค่เศษพายุไม้สักจะสร้างความเสียหายไม่มากแต่ถ้าดูทางทิศทางลมแล้วเซี่ยงไฮ้ ของจีนต่างหากที่จะขอทำนายว่าจะโดนพายุไต้ฝุ่นไม้สักเข้าเต็มๆในขณะที่พายุฝนทางฝั่งเกาหลีก็ยังมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นแต่จะหนาแน่นจนเกิดเป็นพายุใหม่อีกลูกที่จะขึ้นเมืองช็อกจินของเกาหลีเหนือก่อนจะเข้าโจมตีเมืองเซินหยางและต้าเหลียนของจีนในภาคตะวันออก ในขณะที่พายุไต้ฝุ่นบาวีอ่อนกำลังลงเปลี่ยนเป็นพายุฝนดีเฟรชชั่นมุ่งเข้าเมืองต้าเหลียนและจะเข้าปักกิ่งในวันพรุ่งนี้ประเด็นที่น่าแปลกใจก็คือเหมือนทิศทางลมของพายุฝนทั้งหมดจะเข้าโจมตีกรุงปักกิ่งของจีนดูได้จากด้านบนตอนเหนือกรุงปักกิ่งพายุฝนจำนวนมากได้เคลื่อนตัวจากตอนใต้ของมองโกเลียจะเดินทางเข้ากรุงปักกิ่งพร้อมกับพายุไต้ฝุ่นบาวีที่อ่อนตัวลงในขณะที่ตอนล่างพายุไต้ฝุ่นไม้สักจะเข้าเซี่ยงไฮ้อย่างแน่นอนตามทิศทางลมของดาวเทียมที่บันทึกได้ส่วนอีกฟากวันนี้จะได้ยินข่าวเนปาลกับอินเดียน้ำท่วมหนักโดยเฉพาะเนปาลจะหนักที่สุดก่อนพายุจะเคลื่อนที่เข้าสู่มณฑลยูนานอีกรอบวันนี้กรุงเทพมหานครและภาคอีสานจะอ่วมหนักจากพายุดีเฟรชชั่นแต่ภาคเหนือฝนจะเริ่มหยุดตกหนักและจะเริ่มเข้าสู่สภาพปกติแต่จะไปหนักอีกทีก็เดือนหน้า จากพายุฝนเข้าสู่มณฑลยูนาน ประเด็นที่จะทำให้เขื่อนยักษ์จีนแตกลงจริงๆ ซึ่งมีเขาว่าเราอาจจะได้เห็นไม่เกินเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ที่จะถึงนี้คือภาพดาวเทียมจากภาพพายุเฮอริเคนที่ก่อตัวลูกใหญ่มหาศาล ที่คาดว่าจะเข้าโจมตีสหรัฐอเมริกา และประเทศแถบยุโรปจากสถิติที่ผ่านมาเมื่อสหรัฐอเมริกาและประเทศแถบยุโรปเจอพายุเฮอริเคนหนัก จีนก็มักจะประสบกับพายุไต้ฝุ่นทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับจีนหลายครั้ง พายุทอร์นาโดที่อันตรายที่สุดก็คือพายุที่เกิดจากชั้นใต้น้ำด้านล่าง ที่เคยหอบเอาฝูงสัตว์น้ำมาจากทะเล มาหล่นลงบ้านคนในอีกทวีปหลายครั้ง พายุทอร์นาโดใต้น้ำจะเกิดขึ้นได้แบบรุนแรง ต้องมีปัจจัยดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักและตกบ่อย สอง ต้องมีรอยเลื่อนใต้น้ำและมีฝนตกเติมตลอด สาม มีอากาศที่ชื้นจัดและมีมวลน้ำของพายุฝนจากหลายๆสภาพอากาศมารวมตัวกันในจุดนั้นมาก ซึ่งที่พูดมาก็ล้วนมาตรงจุดประสงค์ความเป็นไปได้ นั่นก็คือ แม่น้ำแยงซีในประเทศจีนในตอนนี้ จีนประกาศว่าควบคุมปริมาณน้ำจากเขื่อนสามผาได้แล้ว พายุไต้ฝุ่นบาวีก็เข้าถล่มทันที และก็เติมน้ำในแม่น้ำน้อยใหญ่ ไหลเข้าแม่น้ำแยงซีเพิ่มขึ้นอีก อีกสองวันพายุจากใต้มองโกเลียก็จะเคลื่อนตัวเข้ากรุงปักกิ่ง ฝนตกหนัก ก็จะต้องไหลมาลงมาเติมมวลน้ำให้กับแม่น้ำแยงซีเพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิม จีนเคยเจอพายุทอร์นาโดที่สร้างความเสียหายหนักมาแล้ว หากคราวนี้พายุทอร์นาโดเกิดก่อตัวขึ้นใต้แม่น้ำแยงซี บริเวณเขื่อนยักษ์สามผา เราคงได้เห็นฐานเขื่อนยักษ์ใต้น้ำโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ให้เราได้เห็นในอีกไม่นาน เมื่อพายุไต้ฝุ่นบาวีเข้าประเทศจีน จะกลายเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่จีนเคยเจอมาก่อนเมื่อ สิบห้า ปี เซี่ยงไฮ้ เมืองที่สวยงามที่สุดของสีจิ้นผิงก็จะไม่รอด ให้รอฟังข่าวบาวีกับพายุอีกสองลูก เตรียมเข้าถล่มปักกิ่งของจีน บทความของอาจารย์เดชานฤนาถอาจจะดูน่ากลัวสำหรับคนในประเทศไทย แต่สำหรับคนจีนแล้ว บทความต่างๆที่อาจารย์เดชานฤนาถได้เขียนเอาไว้ มันได้ช่วยประชาชนจีนจำนวนมาก ที่พวกเขาหลายชีวิตที่เชื่อในบทความของอาจารย์เดชาที่เขียนขึ้นนี้ ทำให้พวกเขาหลายชีวิตได้อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยและได้คอยแต่เฝ้ามองดูเพื่อนบ้านของพวกเขาอีกหลายชีวิต ที่จะต้องเผชิญกับพายุหนักอีกหลายลูก ที่เข้าถล่มประเทศจีนแบบไม่ยอมหยุดยั้งสักที